งดงาม ขอให้เติบโตอย่างงดงาม พยุงเนี่ยผมปลูกไว้หลายต้นนะครับ น่าจะ น่าจะสิบกว่าต้นแล้วนะครับ แล้วก็ เขาเข้ากับภูมิอากาศที่ ที่อีสานนะครับ ที่นี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้าได้ดีมาก แม้ว่าอากาศร้อนเพียงนี้แต่ว่า ความสามารถในการเอาตัวรอดของพยุงเนี่ยมีสูงมากนะครับ และมีความเติบโตที่ ที่โดดเด่นกว่าต้นไม้ชนิดอื่น อันนี้ก็เป็น พยุงอีกชนิดหนึ่งนะครับ พยุงไหหลำนะครับ เขาเรียก เห็นคนขายบอกว่ามาจากเมืองจีนนะครับ แต่ว่า อัตราการเติบโตน่าจะช้ากว่าพยุง พยุงบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ local plant น่าจะ ห้าหก เดือนแล้ว แต่ว่าสังเกตลำต้นเขา ยังเล็กอยู่เหมือนเดิม ไม่ค่อยต่างจากเท่าที่เอามาตอนแรกสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งผลิใบ แล้วก็ น่าจะไม่ทนแดดไม่สู้แดดเท่ากับ พยุงบ้านสักเท่าไหร่ นี่เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ก็อนุอนุรักษ์ไว้ ไม่รู้ว่า เจ้าที่เขาเติบโตขึ้นมาแล้ว พวกเขาจะเป็นยังไงบ้าง ต้นไหนจะอยู่ ต้นไหนจะไป สแบง หน่วยก้านดี น่าจะสวยงาม สแบงก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไม้ท้องถิ่นของแถวนี้นะครับ ต้นไม้ที่ มีความเติบโตได้ดีนะครับ ก็เป็นต้นไม้เจ้าถิ่น พยุงน้อยนะครับ เพิ่งปลูกเมื่อวานเองนะครับ ผมจะคอยดูว่าเขาสามารถสู้แดดได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้เพิ่งลงใหม่แล้วก็ต้นเล็กอยู่ ถ้าสู้แดดไม่ไหวจริงๆก็คงต้องทำที่ กำบังแสงแดดให้นิดนึงนะครับ ด้วยความห่วงใย การคงต้นไม้ท้องถิ่นไว้นะครับ เขายังมีเวลาให้เขาเติบโตนะครับ แล้วก็รับเอาสุนทรีจากเขา ความร่มเย็น ออกซิเจน ศิลปะนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ต้นไม้ให้แต่สิ่งดีๆครับ นี่ก็พยุง เทือกแถวนี้ผมพยายามจะลงพยุงนะครับ เติบโตงดงาม ห้าหก เดือนที่ผ่านมานะครับ ผลิใบออกมาแล้ว ออกมาสู้แดด สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อากาศร้อนนะครับ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็ เข้าสู่เมษายน เดือนร้อนเต็มที่ พยุง ปลูกไว้เยอะ ผมชอบเดินดูต้นไม้นะครับ ผมคอยสังเกตดูการเติบโตของพวกเขานะครับ ในแต่ละวันในทุกๆวัน แล้วก็ หิ้วกระป๋องน้ำลงมาลด ทุกเช้าเย็น นะครับ ดูแลห่วงใยใส่ใจ เห็นเขาผลิ ผลิยอดอ่อนเนี่ยก็ ก็ดีใจนะครับ เห็นเขาเติบโตขึ้นมานะครับ หน้าแล้งที่ผ่านมาตอนที่เขาผลัดใบ ก็คิดว่าจะตายไปแล้ว แต่ว่าการที่เขาผลิใบออกมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เหมือนเราเห็นชีพจรชีวิต ของพวกเขาเติบโต ยังมีชีพจร ยังมีการหายใจ ยังมีจังหวะหัวใจนะครับ ซึ่งมันทำให้ ชีพจรของตัวเราเองนะครับ เต้นตามไปด้วย เป็นเรื่องที่น่ายินดี อันนี้ก็ผลิใบ น่าจะอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา พยุงเหมือนกัน พยุงบ้านนะครับ ต้นไม้ท้องถิ่นนะครับ แม้ว่าวันนี้เป็นวันที่มีอากาศร้อนมากนะครับ แต่ว่า กลางคืนแถวนี้นะครับ เนื่องจากเป็น จะเรียกอะไรอะ เรียกว่าเป็นป่าได้ไหม ก็คงเป็นป่านะครับ ซึ่งในอดีตก็เป็นป่าจริงๆ ปัจจุบันก็เป็นป่า แม้แต่ตัวผมเองก็ ก็ยังคงอยากให้เป็นป่าอยู่นะครับ จึงพยายามปลูกป่า หาต้นไม้ดีๆมาปลูกนะครับ ผมอยากบอกว่ากลางคืนนี้อากาศเย็นนะครับ เย็นไปถึงหนาวมาก ทั้งที่เป็น เป็นกลางเดือนมีนาคมนะครับ ผมยังนอนเต็นท์อยู่เลย แต่ว่า ผมห่มผ้าห่มสองผืนนะครับ ทั้งที่ในเต็นท์เนี่ยมันก็คงจะอบอ้าวและร้อนแล้วตาม ตาม ตามหลักการ ตามความคิด ที่เห็นอยู่นั่นก็เป็นเทือกแถวของพยุงนะครับ มีสองต้นเล็ก ผมกำลังจะลงอีกต้นหนึ่ง อืม ต้นไม้น้อย อินทนิลนะครับ อันนี้ก็ ห้าหก เดือนผ่านมา ต้นไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเองนะครับ เขาเพิ่งผลิใบได้ไม่นานนะครับ ใบของเขาก็มีสีสันสวยงาม มีความงดงามนะครับ อันนี้เป็นใบอ่อนๆอยู่ ถ้า ถ้าใบ แข็งแรงขึ้นมานะครับ คงมีสีเขียวเข้มแล้วก็มีสี นู่นนี่นั่นแทรกแซงนะครับ มองดูแค่ใบเขาก็ ก็มีความสุข ขอให้เติบโตงดงามนะครับ คนปลูกจะได้มีความสุขไปด้วย เขตนี้เป็นเขตป่าเก่า มีต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นสะแบงนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าต้นสะแบงเท่าที่เห็นเนี่ย เขาไม่ค่อยดูแลกันนะครับ อ พอไม่ดูแลกันก็พยายามตัดต้นไม้ขึ้นมาก็พยายามตัดทั้งที่ ที่ดินแห่งนี้ยัง ยังไม่ได้ไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ในอดีตเขาอาจจะอยากให้เป็นที่นา แต่ว่า ในความที่ฝนแล้ง ในความที่เป็น ที่สูงมันก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ ถ้าเป็นผมผมจะปล่อยให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตกลายเป็นป่านะครับ อืม คุณอยากขายใช่ไหม ต้นไหนขายได้ก็ขายไปนะครับ ต้นไหนมีราคา ขายแล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะปลูกทดแทนแล้วก็เห็นคุณค่าของต้นไม้นะครับ อันนี้ต้นมหาดนะครับ ต้นมหาดเนี่ย ผลก็กินได้นะครับ เปรี้ยวหวาน ที่เห็นเขา ออกเป็นทรงโค้งๆเนี่ยก็เพราะว่า เนี่ยไอตัวกำบังแสงแดดเนี่ย ทับลงมานะครับ มัน มันยังไงล่ะ อ่อนตัวลงมาทับลงมานะครับ แล้วก็ทำให้มาบดบังแสงแดดของต้นมหาดเนี่ย เขาก็เลยพยายามเลื้อยขึ้นไป เพื่อที่จะรับแสงแดด ครั้งหนึ่ง ทำให้เป็น ทรงต้นโค้งๆอย่างที่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าโตขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไง แต่คิดว่าน่าจะ เขาน่าจะสามารถ ปรับ เปลี่ยน เนี่ยแหละ ทรงโค้งนี่ให้เป็นทรง